ข่าวด่วนเยียวยาเฟสที่ 4 ล่าสุด บัตรคนจนเราชนะรับเงินสด 5,000 บาท เข้าบัญชีได้เงินวันไหนมาฟังคลิปนี้ด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาด้วยหัวข้อข่าว รัฐประชุมเยียวยาเฟส4จ่ายเงินสด 5,000 บาทแจกจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะ แต่ก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่สอบถามแม่บุ๋มกันเข้ามานะคะว่ารัฐนะคะมีการประชุมหารือเกี่ยวกับการเยียวยาเฟส4จ่ายเงินสดเป็นเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีนั้นจะแจกวันไหนนะคะ ก็เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทางรัฐบาลก็เคยออกมาพูดเคยออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าหลังจากที่จบโครงการเราชนะนั้นนะคะ ทางรัฐบาลก็คิดโครงการ อนุมัติโครงการมาใหม่นะคะ เป็นโครงการกระตุ้นกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในครึ่งเดือนหลังของปี 64 นี้นะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แล้วก็การเติมเงินเข้าให้บัตรคนจน แล้วก็กลุ่มพิเศษบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ไม่มีเลยนะคะ พี่น้องขาแม่บุ๋มนะคะไปหาทุกเว็บไซต์สำนักข่าวแล้วก็ทุกเว็บไซต์ของรัฐบาลแล้วนะคะ ไม่มีความคืบหน้าหรือว่าไม่มีข่าวเกี่ยวกับการแจกเงินสดเข้าบัญชี 500 บาทเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่าเป็นการเสนอของสวท่านหนึ่งในรัฐสภาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการนำเข้าในที่ประชุมครม.แต่อย่างใด แต่ถ้าหากเกิดว่ารัฐบาลนะคะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ หรือว่ามีข่าวว่าจะแจกเงินสดเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากการแจกเงินของทางภาครัฐ แล้วก็การกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆของทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการทางสังคมของทางภาครัฐที่จะมอบให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกวันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สรุปสั้นๆนะคะว่าไม่มีการแจกเงิน 5,000 บาทโอนเข้าบัญชีเป็นเงินสดกดใช้ได้คือไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้นะคะ เป็น 5,000 ทิปนะคะ ทุกคนฟังไว้นะ 5,000 ทิปแบบปลอมๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ